บัตรเครดิตที่สมัครง่ายที่สุดคือ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็ผมมาหาข้อมูลทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ ผมมีลิงก์ Affiliate Program อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถสมัคร ลิงก์นะครับ บัตรเครดิตนะครับของผมได้นะ สมัครผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ค่าคอมนั่นแหละครับ ก็พูดกันตรงๆนั่นแหละครับ ทีเนี้ยเราก็จะมาหาข้อมูลที่ว่าบัตรใบไหนที่มันสมัครง่ายที่สุดนะครับ พอ search ใน Google เพื่อนๆดูดิ เจอทุกแบรนด์เลยนะครับ ก็จะเป็นเว็บของเขานั่นแหละ อย่าง KTC เนี่ยก็เจอของ KTC ครับ เขาก็เคลมว่าอนุมัติง่ายเนาะ อย่าง First Choice เขาก็เคลมว่าอนุมัติเร็วนะครับ ส่วนกรุงศรีเขาก็เคลมเหมือนกันนะครับ ทีเนี้ย สรุปได้นะครับว่า ทุกเจ้าเนี่ยเขาก็เคลมว่าของเขาอนุมัติเร็วนะครับ ทุกเจ้าแหละนะครับ ทีเนี้ย เพื่อนๆก็ต้องลองสมัครดูนะครับด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่า อย่างในคลิปผมเนี่ยของ TTB เนี่ยมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกว่า ไม่ชอบเพราะว่าสมัครแล้วไม่ผ่านนะครับ ก็เลยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายที่ไม่ดีกับแบรนด์นั้นๆนะครับ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับประสบการณ์ส่วนบุคคลเลยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆจะมาดูข้อมูลนะครับ ก็เข้ามาดูข้อมูลของผมก็ได้ ผมรวบรวมลิงก์สมัครให้หลายเจ้านะครับ ไม่สมัครไม่เป็นไรนะครับ แค่มาดูว่าแต่ละใบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงก่อนนะครับ เนี่ยเข้ามาที่ช่องผมเนาะกด ติดตามได้นะครับ กดสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ ทีเนี้ยก็ดูคลิปผมนะครับ คลิปนี้ก็ได้ หรือว่าคลิปไหนก็ได้ก็เลื่อนลงมานะครับ ผมก็จะแปะไว้ที่คำอธิบายครับ หรือว่าในคอมเมนต์นะครับเนี่ย แล้วก็หมวดของบัตรเครดิตก็จะเป็นหมวดสีแดงๆตรงนี้นะครับเนี่ยที่มีหลากหลายเจ้านะครับ มี UOB นะครับ TTB กรุงศรี First Choice นะครับ KTC TTB นะครับ แบรนด์อื่นๆเนี่ยก็ พยายามที่จะมีเยอะที่สุดเท่าจะมีได้นะครับ ก็ไปขอเขาทำ Affiliate นะครับ สมัครผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ค่า น้ำค่าไฟด้วยนั่นแหละครับลองดูไหมครับว่าใบไหนง่ายดีนะครับ เพื่อนๆลองมาดู ที่เจอเมื่อกี้เนาะก็จะเป็น KTC นะครับเขาเคลมตัวเองว่า อนุมัติไวใช่ไหมครับ แล้วก็TTB นะครับ แล้วก็ First Choice นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆลองนะครับ ลองกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ลองส่งเรื่องดูนะครับ ส่งเรื่องสมัครดูนะครับว่า ใบไหนเนี่ย อนุมัติง่ายนะครับ ลองเลือกใบที่เพื่อนๆชอบก่อน1ใบแล้วก็สมัครนะครับ ถ้า เขาติดต่อกลับมาแล้ว ส่งเอกสารไม่ผ่านนะครับ รู้สึกว่าจะไม่ได้เลยเนี่ย ค่อยเปลี่ยนไปอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เจ้าอันดับ2นะครับ แล้วก็ส่งเรื่องไป ลองดูสัก 2-3 เจ้านะครับว่า ใบไหนนะครับ สมัครง่ายที่สุดนะครับ ก็น่าจะมีสักใบที่ง่ายนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่แบบเครดิตบูโรจนน่าเกลียดอ่ะ ก็น่าจะสมัครได้อยู่แล้วนะครับสักแบรนด์หนึ่งอย่าง ของเนี่ย KTC นะครับ ตัวสมัครหน้าสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะไม่มีให้เลือกบัตรนะครับ ก็กรอกข้อมูลส่งเรื่อง แล้วก็ เนี่ยส่งเรื่องส่งไปได้เลยนะครับเนี่ยกดเอกสารเนี่ยคุณสมบัติเขาก็จะบอกนะครับ บอกหมดนะเพื่อนๆ ถ้าขี้เกียจอ่านก็ส่งข้อมูลไปก่อน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับนะครับ ก็คุยกันว่าจะต้องทำยังไงบ้างในการสมัครนะครับ ซึ่งอย่าลืมเรื่องคำเตือนของบัตรเครดิตนะครับ ก็คือใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ชำระคืนได้เต็มจำนวนตามกำหนดจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย 16% ต่อปีนะครับ อย่าไปจ่ายขั้นต่ำให้จ่ายเต็มจำนวนนะครับ ถ้าจะจ่ายขั้นต่ำจริงๆเนี่ยต้องเป็นกรณีที่ เราหมุนไม่ทันจริงๆเนาะเงินมันไม่ไหวจริงๆก็ค่อยจ่ายนะครับ แต่เดือนถัดมาเนี่ย มีเงินแล้วก็ต้องจ่ายเต็มจำนวนนะครับ มันจะได้หมดเร็วนะครับอันนี้เป็นของ KTC นะครับ นี่ของ TTB ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ของเขามีแถมกระเป๋านะครับ ถ้ามียอดใช้จ่ายนะครับ ตามที่เขากำหนดเนาะ 15,000 บาทหลังจาก ได้บัตรนะครับ ก็ไปแลกรับกระเป๋าใบนี้นะครับ มูลค่า 3,990 บาทนะครับ ส่วนของ TTB เนี่ยเขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขา 0% 3 เดือนกับบัตรได้นะครับ แต่ว่าขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้ารายปี แล้วก็ แลกเข้าด้วยนะครับ ส่วน KTC เมื่อกี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกับ TTB ที่เรื่องของฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ของ First Choice นะครับ First Choice นี่ตอนนี้ก็มีแถมพวกกระเป๋าเหมือนกัน แต่ว่ากระเป๋าเขาสวยกว่าชาวบ้านเลยนะครับเนี่ยกระเป๋าเขาสวยกว่าชาวบ้านเลยนะครับ แต่ว่ายอดใช้จ่ายอาจจะไม่เท่ากันนะ เพื่อนๆลองอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เลือกบัตรอ่านข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ลงข้อมูลส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อที่ให้เขาติดต่อกลับมาเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆก็ค่อยถามก็ได้นะครับว่ามันต้องทำยังไงบ้าง กระเป๋าสวยไหมยอดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ สรุปอีกทีนะครับใบไหนง่ายสุดอันนี้แล้วแต่ประสบการณ์ที่เพื่อนๆจะเจอเลยนะครับ มัน confirm ไม่ได้ว่าใบไหนง่ายใบไหนยากนะครับ เขาก็จะดูศักยภาพเรานะครับ แล้วก็ดูองค์ประกอบอื่นๆอีกนะครับ เพื่อนๆลอง ส่งเรื่องไปก่อนนะครับ ให้เขาพิจารณาดูนะครับ ถ้าใครจะใช้บัตรเครดิตก็ใช้ด้วยความระมัดระวังเด้อเอาที่จำเป็นนะครับโอเค ตามนี้ครับ สวัสดีบ๊ายบายครับ